ครับวันนี้มาทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว POCO เอฟ ทู Pro กันนะครับ ครับเรามาอยู่ในการถ่ายของ Pocophone เอฟ ทู Pro ครับผมการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าในการถ่ายแบบนี้นั้นทำให้เรื่องของคุณภาพนั้นทำได้ดีนะครับผมแต่เรื่องของการกันสั่นหรือว่าเวลาเดินถ่ายพวกนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยครับจะเห็นว่าการกันสั่นนั้นทำได้กลางๆนะครับผมแต่เรื่องของความ smooth เวลาเรา pan กล้องพวกนี้นั้นถือว่าใช้งานโอเคเลย แต่ต้องหาการสั่นเข้ามาช่วยบ้างนั้นก็จะอาจจะดีขึ้นนะครับ ส่วนการถ่ายในมุมกว้างนั้นจะไม่รองรับในการถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ส่วนในตัว POCO เอฟ ทู Pro นั้นมีโหมดฟีเจอร์ช่วยค่อนข้างเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ทั้งการถ่าย Vlog รวมถึงการถ่ายแบบภาพยนตร์ก็ได้นะครับ รวมถึงการสั่นพิเศษด้วย ครับ สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle นะครับ ตอนนี้อยู่กับการทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว Pocophone เอฟ ทู Pro ซึ่งตอนนี้มันความละเอียดที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าในรุ่นนี้รองรับสูงสุดถึง แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียว แต่ตอนนี้ทดสอบเป็น โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส กันก่อนนะครับ ในรุ่นนี้นั้นจะมีเลนส์มุมกว้างมาให้ แต่ในมุมกว้างนั้นจะรองรับการถ่ายตั้งแต่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ลงไปนะครับ ในส่วนของการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส ตอนนี้นั้นถือว่าการการสั่นอะไรนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เนื่องจากมันเป็นตัว หกสิบ เฟรม รวมถึงตัวกล้องนั้นก็มี อี เอส เข้ามาช่วยด้วยนะครับ รวมถึงมีการเปิดโหมดพิเศษได้ด้วยแต่ในความละเอียด Full เอช ดี เท่านั้น ในการเก็บแสงนั้นการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าจะค่อนข้างมืดกว่าปกตินะครับผม ในการเก็บแสงสภาพแสงต่างๆ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องปกติของการถ่าย หกสิบ เฟรม ส่วนการกันสั่นนั้นถือว่าทำได้กลางๆนะครับผมก็ถือว่าถ้าใครถ่ายพวกนี้แนะนำว่าใช้ไม้กันสั่นจะดีกว่า ส่วนการอัดเสียงของทาง Xiaomi ก็ถือว่าดีขึ้นครับ แต่ในตอนนี้ทดสอบดูอาจจะไม่มีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่เลยและอาจจะค่อนข้างเทียบได้ยากนั่นเองนะครับมาต่อที่การถ่ายแบบ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมจะเห็นได้ชัดเลยว่าการกันสั่นนั้นทำงานโอเคขึ้นนะครับ แต่ในเรื่องของการเปลี่ยนเลนส์ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าในรุ่นนี้มันไม่รองรับในการเปลี่ยนเลนส์ขณะถ่ายวีดีโอนะครับผม ทำให้ในเรื่องของความสะดวกนะอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เรื่องของการกันสั่นก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ การกันสั่นนั้นถือว่าโอเคเดินถ่ายแบบมือเดียวได้ดูง่ายอยู่ แต่ก็ไม่ได้เนียนกริบแบบเรือธงตัวอื่นเท่าไหร่นัก ส่วนโทนสีมันยังมีมิติภาพแปลกๆ แล้วก็โทนสีแปลกๆอยู่บ้างนะครับผมในการถ่ายตัวนี้ ส่วนนี้เป็นเลนส์มุมกว้างกันบ้างนะครับ ผมจะเห็นได้ชัดเลยว่าการเก็บภาพนั้นกว้างขึ้น แต่เรื่องของการกันสั่นต่างๆนั้นก็อาจจะ drop ลงไปด้วยรวมถึงคุณภาพนะครับ ท้องฟ้าอะไรสวยงามพอสมควรเลยสำหรับ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนสภาพแสงเวลาที่มืดที่สว่างก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่การเปลี่ยนกล้องอาจจะยังไม่ได้ smooth เท่าไหร่นะครับผม ในการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนั้นก็ต้องบอกว่าคุณภาพก็ดีขึ้นครับ ในเรื่องของการเก็บแสงทำได้สว่างขึ้นชัดเจนเลย แต่ในเรื่องของโทนสีอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่จอภาพหรือไม่ เพราะว่าค่อนข้างอมเขียวพอสมควรแล้วก็ติดโทนเย็นเยอะมากๆนะครับ ทำให้เรื่องของสีกล้องตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมถึงการกันสั่นแน่นอนว่ามันเป็น อี ไอ เอส ทำให้เวลาเดินนั้นก้าวแรงๆก็อาจจะมีทำให้เห็นจังหวะก้าวเดินอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เป็นการทดสอบเท่าๆกันกันในหลายๆรุ่น เพราะว่าอยากให้ดูว่าเวลาเดินนั้นการกันสั่นนั้นจะเป็นยังไง ส่วนการถ่าย สามสิบ เฟรมนั้นก็รองรับมุมกว้างด้วยนะครับผม แต่จะไม่สามารถปรับได้ขณะถ่าย ก็ต้องกดหยุดและกดอัดใหม่เท่านั้นนะครับ แต่พอมาสีเมื่อเจอแสงสว่างเยอะๆนั้นภาพก็ค่อนข้างตรงนะครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เราหันออกไปเจอที่แสงน้อยมากๆ ภาพจะติดโทนเขียวแบบชัดเจนเลยนะครับ นะครับ มาอยู่ที่การถ่าย โฟร์ เค นะครับผม แต่เป็นมุมกว้างกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันต้องกดหยุดและกดถ่ายเข้ามาใหม่ ในการใช้งานเลนส์มุมกว้างนั้นเท่าที่เห็นเลยก็คือการเก็บแสงสว่างนั้นจะ drop ลงไปเยอะมากๆ รวมถึงคุณภาพในการถ่ายแสงน้อยนั้นอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำว่าในการถ่ายวีดีโอมือถือนั้นถ่ายกลางวันจะยังคงได้ผลดีที่สุด รวมถึงถ้าถ่ายกลางคืนนั้นจะไม่แนะนำให้ใช้เลนส์มุมกว้างหรือการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส เข้ามาช่วยเท่าไหร่นะครับ ทำให้ภาพที่ได้นั้นค่อนข้างมืดพอสมควรเลยนะครับ แต่เรื่องของการกันสั่นถือว่าโอเคนะครับผม อันนี้คือเดินถือมือเดียว ก็ยังถือว่ารองรับการถ่ายได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง มาต่อที่ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส กันบ้างนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าในการถ่าย หกสิบ เฟรมนั้นก็ยังมีการกันสั่นที่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาเราแพนกล้องแบบนี้ครับ อย่างเช่นถ่ายสินค้าถ่ายรถยนต์ก็ถือว่ามีความ smooth ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็อาจจะมีไม้กันสั่นช่วยจะดีกว่า ส่วนการปรับสภาพแสงเร็วๆนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ เนียนตาไม่ได้วูบวาบอะไรนะครับ การกันสั่นทดสอบการเดินดูอะฮะ ก็ถือว่าโอเคขึ้นครับในรุ่นนี้ถือว่าโอเคจริงๆในเรื่องของคุณภาพเท่าที่ดูนะครับ ดีกว่า Poco รุ่นแรกเยอะมากๆ แต่ถ้าหากไปเทียบกับเรือธงจริงๆนั้นก็อาจจะสู้ได้ค่อนข้างยากอยู่บ้างนะครับผม เดี๋ยวลองทดงานเลนส์มุมกว้างกันบ้างนะครับ ในคราวนี้เป็นงานใช้งานเลนส์มุมกว้างของตัว POCO เอฟ ทู Pro จะเห็นได้ชัดเลยว่ามุมมันกว้างขึ้นแต่คุณภาพโทนสีก็ยังมีความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะแบบเลนส์หลักเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าการเก็บท้องฟ้าเก็บแสงเวลาแดดจัดๆโอเคมากๆเลยนะครับ นี่ ในการถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ยังคงเจอปัญหาเดียวกับตัว หกสิบ เอฟ พี เอส ในระดับ โฟร์ เค นะครับ ก็คือในเรื่องของการเก็บแสงนั้นแน่นอนว่ามันมืดชัดเจนเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ สามสิบ เอฟ พี เอส รวมถึงการกันสั่นนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยในการถ่าย หกสิบ เอฟ พี เอส แต่ในข้อดีของมันก็คือในการถ่าย หกสิบ เฟรมนั้นจะสามารถใช้งานเลนส์มุมกว้างได้ด้วยนะครับ ในตัว POCO เอฟ ทู Pro ตัวนี้ แต่ในการกันสั่นนั้นเดินถือมือเดียวแบบนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ รวมถึง white balance ค่อนข้างเพี้ยนเยอะพอสมควรเลย เมื่อเทียบกับสภาพแสงจริงๆนะครับ นะครับ มาอยู่ที่เลนส์มุมกว้างในการถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เอ็ม กันบ้างนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเนื่องจาก หกสิบ เฟรมนั้นภาพก็จะมืดอยู่แล้วนะครับ แต่ยิ่งมาใช้เลนส์มุมกว้างนั้น ภาพก็จะยิ่ง drop ลงไปด้วยพอสมควรเลยแบบที่เห็นในภาพนี้ ถ้าไม่มีแสงอะไรเข้ามาช่วยนั้นก็จะถือว่ามันยังไม่แนะนำให้ถ่าย ในเวลากลางคืนเท่าไหร่นะครับ ครับมาอยู่การทดสอบการถ่ายวิดีโอของ Pocophone ในความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส กันต่อเลยนะครับ ในตอนนี้อยู่ในที่แสงค่อนข้างจัดมากๆนะครับ ในสนามแข่งที่นี่ อยู่ที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ วันนี้ก็เลยเอา Poco มาทดสอบกัน ระหว่างที่ช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดเวลานะครับ คุณภาพถือว่าใช้ได้ครับ แต่เรื่องสีมันยังอมฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือยังเจอในหลายๆสภาพแสงจริงๆครับ ในเรื่องของ white balance ต่างๆ นั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ก็เป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ ส่วนเรื่องของการกันสั่น Full เอช ดี นั้นก็ไว้ใจได้ครับ พอถือถ่ายมือเดียวได้สบายนะฮะ นี่ ส่วนในการซูมนั้นก็รองรับนะครับ สูงสุด หก เท่าเท่านั้นนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้มันไม่มีเลนส์ tele อะไรมาให้ แล้วก็ในการถ่ายมุมกว้างก็ต้องกดหยุดก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามุมมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้มุมกว้างแล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่าเก็บอาคารทั้งหมดได้ แต่เรื่องของคุณภาพการโฟกัสนั้นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเลนส์มุมกว้างก็ต้องบอกกันตรงๆว่าในเรื่องของความละเอียดการโฟกัสก็จะ drop ลงไปจากเลนส์ปกติอยู่แล้วทุกยี่ห้อแม้แต่ iPhone ก็ตามนะครับ นะครับ สีมันยังมีแปลกๆอยู่บ้างนะครับผมในเรื่องของตัวสีแต่เรื่องของคุณภาพการกันสั่นโอเคครับ อัดเสียงก็พอใช้ได้ได้ยินชัดเจนอยู่ มาต่อที่การถ่ายแบบ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าในรุ่นนี้นั้นถือว่าการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าพัฒนาดีขึ้นจาก Pocophone รุ่นแรกนะครับ นะครับ ก็ถือว่าทั้งเรื่องของการเก็บเสียง การการสั่นก็ถือว่าพอดูดีนะครับ ดูใช้ได้เลย แต่ในเรื่องของ white balance โทนสีนั้นยังค่อนข้างมีอาการน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครเน้นถ่ายกลางคืนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า white balance ยังคนแปลกๆอยู่พอสมควรเลยนะครับ ในเวลาแสงน้อยๆแบบนี้ ส่วนการใช้งานนะครับ ถ้าเดินถ่ายแบบนี้ก็แน่นอนว่า อี เอส มันจะทำงานนะครับผม แต่จะเห็นจังหวะก้าวเดินในภาพมันจะมีสั่นตามจังหวะเดินอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูทดสอบในการเลนส์มุมกว้างกันต่อเลย อันนี้คือเลนส์มุมกว้างในความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าอยู่ในอาการที่ยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เหมือนเดิมนะครับ แม้จะเป็น Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ตาม ทั้งเรื่องของคุณภาพการเก็บแสง รวมถึงตัวโทนสีของภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ชอบก็คือการกันสั่นนั้นเหมือนจะพัฒนาได้ดีขึ้นจากทาง Xiaomi หรือว่า Pocophone รุ่นก่อนๆ พอสมควรเลยนะครับผม แต่เรื่องของคุณภาพในเลนส์มุมกว้างก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ในเวลากลางคืนนี่เป็นการทดสอบการถ่ายในโหมดแบบว่าถ่ายภาพยนตร์นะครับ อัตราส่วนภาพก็จะคล้ายๆกับเวลาเราดูหนังนั่นเองนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นโหมดที่ใส่เข้ามาของทาง Xiaomi ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ก็ทำให้เราได้สัดส่วนที่เหมือนการถ่ายหนังนั่นเองนะครับผม นี่แต่ก็ต้องถือสองมือเพื่อให้มัน smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงได้ด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการทดสอบของตัว Pocophone เอฟ ทู Pro แต่เป็นในส่วนของเวลากลางวันกันบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าในกล้องหน้าในรุ่นนี้นั้นรองรับการถ่ายที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นก็ต้องถือว่ามันทำออกมาได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดีมากทั้งในเรื่องของการกันสั่นรวมถึงตัวการมุมกล้องต่างๆอาจจะอยู่ในระดับกลางๆครับ คือยืดแขนสุดก็จะได้ประมาณนี้แต่ในเวลากลางวันนั้นถือว่าการจัดการแสงสีใบหน้านั้นถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ฉากหลังยังคงเก็บท้องฟ้าได้ดีอยู่พอสมควรเลย แต่ด้วยของรูรับแสง เอฟ สองจุดสอง นั้นทำให้เวลาถ่ายกลางคืนอาจจะค่อนข้างมืดนิดหน่อยนะครับ ในตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของตัวที่ร่มแล้วก็ถือว่ายังเก็บแสงเก็บอะไรค่อนข้างดีพอสมควรเลย ถือว่ากล้องหน้าในเวลากลางวันนั้นก็พอใช้ได้นะครับ แต่ในเรื่องของสีสันนะอาจจะมีไม่ค่อยตรงมากเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เจอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ในส่วนของ white balance ต่างๆนะครับ ครับในส่วนของกล้องหน้าของทาง POCO เอฟ ทู Pro ตัวนี้นั้นรองรับ การถ่ายวีดีโอสูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของการถ่ายกล้องหน้าในเวลากลางคืนอาจจะยังไม่ค่อยเด่นหรือว่าไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างความละเอียดค่อนข้างธรรมดามากๆ รวมถึงการกันสั่นและก็ ในการเก็บสภาพแสงนั้นอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ กล้องหน้าอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่สำหรับทาง POCO เอฟ ทู Pro ในการถ่ายวิดีโอนะครับผม แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แก้ขัดได้ในการถ่ายภาพนิ่งต่างๆ แล้วก็การออกแบบนั้นเป็นกล้องหน้าแบบ pop-up ด้วย นะครับ เมื่อเจอแสงตรงๆก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังติดมืดอยู่พอสมควร รวมถึงการกันสั่นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ในการแต่ง Beauty หรือว่า Bokeh Mode เข้ามาให้นะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบใน Bokeh Mode กันว่าเป็นอย่างไรอย่างไรกันบ้าง ในการถ่าย Bokeh Mode นั้นฉากหลังก็จะเบลอนะครับผม แต่ในเรื่องของคุณภาพการถ่ายก็จะโดนลดไปเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้น แน่นอนว่าในการประมวลผลคุณภาพต่างๆก็จะ drop ลงไปเยอะมากๆ ทำให้เวลาถ่ายในเวลากลางคืนแต่จะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ จะเน้นในเรื่องของการถ่ายกลางวันจะดีที่สุด นี่ครับ มุมมองภาพในการยืดแขนสุดก็ประมาณนี้นะครับ ในทาง POCO เอฟ ทู Pro แต่น้ำหนักของมันค่อนข้างเยอะพอสมควร อันนี้รู้สึกได้เลยเมื่อจับถือมือเดียวนานๆแบบนี้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วครับในการทดสอบการถ่ายวีดีโอยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วย จะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TechHangout สำหรับวันนี้แอดมินนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ